เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายปีนี้เกี่ยวกับการตัดสินใจของทรัมป์ในการเลื่อนแบน ติ๊กต็อก ไปสู่สิ้นปีทำให้เกิดความสนใจและการติดตามข่าวสารจากสื่อมากขึ้น การเลื่อนแบน ติ๊กต็อก นี้เป็นสิ่งที่สื่อปักกิ่งชี้ไปที่กรอบข้อตกลงใหม่ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งมีผลกระทบต่อการควบคุมและการดำเนินกิจการของ ติ๊กต็อก ในสหรัฐ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เผยว่าเขาตกลงกับจีนในเรื่อง ติ๊กต็อก และจะมีการโทรศัพท์กับประธานาธิบดีจิ้นผิงเพื่อยืนยันรายละเอียดทรัมป์ยังลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อขยายเส้นตายแบน ติ๊กต็อก อีกครั้ง ซึ่งเป็นการเลื่อนกฎหมายที่จะบังคับให้บริษัทจีนขายกิจการ ติ๊กต็อก ในอเมริกาไปให้แก่บริษัทอเมริกัน หรือจะถูกแบนไม่ให้ดำเนินกิจการในสหรัฐ การเลื่อนแบน ติ๊กต็อก คราวนี้เป็นรอบที่ 4 แล้ว และเป็นผลลัพธ์จากการศึกษาและพิจารณาของคณะบริหารทรัมป์เกี่ยวกับกฎหมายและความมั่นคงแห่งชาติในการดำเนินธุรกิจของ ติ๊กต็อก ในประเทศทรัมป์และคณะของเขาต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับดังกล่าวที่ผ่านรัฐสภาสหรัฐเมื่อปี 2024 และได้รับการอนุมัติจากประธานาธิบดีโจไบเดน ติ๊กต็อก ในอเมริกาเป็นแอปความบันเทิงที่มีความนิยมสูงมาก แต่ก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงไปจากการตรวจสอบและความกังวลจากฝ่ายเจ้าหน้าที่และนักการเมืองสหรัฐเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลและการจัดการเนื้อหา ซึ่งถูกกล่าวว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติ ติ๊กต็อก ก็ได้ฟ้องร้องคัดค้านข้อจำกัดต่างๆ ที่ได้รับในศาลสหรัฐ จากด้านจีนมีการแถลงว่าปักกิ่งและวอชิงตันบรรลุกรอบข้อตกลงเกี่ยวกับ ติ๊กต็อก และจะมีการดำเนินการขั้นสุดท้ายระหว่างการหารือทางโทรศัพท์ของผู้นำสองประเทศ ซึ่งเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจมากจากสื่อและผู้ติดตาม หนังสือพิมพ์เหรินหมินหรือเป้า People Daily ปากเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้เผยบทความแสดงความคิดเห็นว่าจีนและอเมริกาบรรลุฉันทามติเกี่ยวกับ ติ๊กต็อก ซึ่งอิงกับหลักการการเคารพกันและกันและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทั้งนี้จีนยังจะตรวจสอบประเด็นทางกฎหมายเกี่ยวกับการส่งออกเทคโนโลยีและการให้สิทธิ์ใช้งานทรัพย์สินทางปัญญาของ ติ๊กต็อก บทความนี้ลงนามโดยชงเชิงหรือเสียงแห่งจีน ซึ่งเป็นนามปากกาที่ใช้แสดงมุมมองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการดำเนินกิจการต่างประเทศ สื่อวอลสตรีทเจอร์นัลของสหรัฐได้รายงานว่า ติ๊กต็อก ในอเมริกาจะถูกควบคุมโดยกลุ่มนักลงทุนสหรัฐ ซึ่งมี Oracle และ Andreessen Horowitz เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทำเนียบขาว และมีบทบาทสำคัญในระบบของ ติ๊กต็อก ในอเมริกา นอกจากนี้พวกบริษัทอเมริกันที่ลงทุนในไบแดนจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักลงทุนอเมริกันที่ถือหุ้นในบริษัทใหม่หรือรวมกันอยู่ราว 80% ซึ่งทำให้มีคำถามเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของอัลกอริทึมทรงพลังที่เป็นตัวทำให้ ติ๊กต็อก กลายเป็นแอปความบันเทิงออนไลน์ยอดนิยม แหล่งข่าวสองคนได้เผยว่ามีแนวโน้มที่ ติ๊กต็อก อเมริกาจะยังเข้าถึงอัลกอริทึมของไบแดนได้ต่อไป ซึ่งเป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นระหว่างการเจรจากันระหว่างสหรัฐและจีน ในการต้อนรับการลงทุน และการดำเนินกิจการของ ติ๊กต็อก ในประเทศ คุณคิดว่าการตกลงนี้จะมีผลกระทบต่อ ติ๊กต็อก และอัลกอริทึมทรงพลังอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลื่อนแบน ติ๊กต็อก ของทรัมป์ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการควบคุม และการดำเนินกิจการของ ติ๊กต็อก ในสหรัฐ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตกลงระหว่างสหรัฐและจีนในเรื่อง ติ๊กต็อก ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการติดตามข่าวสาร และการเจรจาต่างประเทศเกี่ยวกับ ติ๊กต็อก มากขึ้น คุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อ ติ๊กต็อก และอัลกอริทึมอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลื่อนแบน ติ๊กต็อก ของทรัมป์ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการควบคุม และการดำเนินกิจการของ ติ๊กต็อก ในสหรัฐ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตกลงระหว่างสหรัฐและจีนในเรื่อง ติ๊กต็อก ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการติดตามข่าวสารและการเจรจาต่างประเทศเกี่ยวกับ ติ๊กต็อก มากขึ้น คุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อ ติ๊กต็อก และอัลกอริทึมอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลื่อนแบน ติ๊กต็อก ของทรัมป์ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการควบคุม และการดำเนินกิจการของ ติ๊กต็อก ในสหรัฐ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตกลงระหว่างสหรัฐและจีนในเรื่อง ติ๊กต็อก